ไชนีสวันละนิด อิงลิชวันละหน่อย
ทุกคน เคยสังเกตชื่อเมนูตามร้านอาหารกันไหมคะ มันจะมีทั้งภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
แล้วเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าต่างชาติอ่านแล้วเข้าใจหรือเปล่า ว่าเมนูนั้นมันคืออะไร
ฮัลโหล พี่ๆค่ะ นี่คือรายการภาษาค่ะ ไม่ใช่รายการผีค่ะ จะมาอะไรเสียงแบบนี้คะวันนี้นะคะเราจะมาสวัสดีกันแบบสดใสซาบซ่าดึงดืยกันค่ะมันเริ่มแหละ
มาเลย มาเลยนั่งหน่อย
นั่งก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หนีหาว
ฮัลโหล
มันต้องแบบนี้สิวันนี้นะคะ รายการเราจะมาแบบคึกคืนดึงดึงกุ่งกุ่งกันนะคะ
อะไรคือดึงกงกง
คือจริงๆในไทยเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยนะครับผมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วเวลาที่นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวตามร้านอาหารนะมันก็จะมีเมนูที่มีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อ่า
ใช่แล้วแต่คือเข้าใจไม่เข้าใจก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมายกตัวอย่างเมนูที่เราเห็นแล้วแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ว่าเอ๊ะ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 ว่าเอ๊ะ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 
เอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
คือจริงๆเมนูที่เราเอามาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูชื่อภาษาไทยแต่ว่าเขียนแบบมั่วซั่วไปหมดเลยวันนี้เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นกันเดี๋ยวพี่กวินเนี่ยจะมีชื่ออาหารที่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะเอามาให้ทายแล้วก็ให้คนที่เก่งภาษาที่สุดตอนนี้นะครั่บผมมาทายกันนั่นก็คือพี่ปูนานั่นเอง
ใช ค่ะ ใช่แล้ว
ถูกต้องหมายถึงเก่งจีนอังกฤษเหรอ
เฮ้ยภาษาอีสานบ้านเฮ้าเนี่ยแหละ
แม่นแล้วค่ะพี่ปูน่าคือ native speaker นั่นเองค่ะ อ่ะเริ่มเลยค่ะพี่กวิน
คำแรกฟักทองเชื่อม
โอ้ยอันนี้มั่นใจมากค่ะ Pumpkin Connect Pumpkin Connect ฮัลโหล
คือคำว่า connect อะครับผมจริงๆมันแปลว่าเชื่อมแบบเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อื ม
pumpkin connect เนี่ยฝรั่งได้ยินก็คงงงว่าเอาฟักทองมาเชื่อมกับอะไรไม่รู้เป็นโครงข่ายโทรศัพท์แบบศัพท์แบบใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิอะไรก็ไม่รู้
คำภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเนี่ยนะครับผมของฟักทองเชื่อมเนี่ยเราแปลให้ใกล้เคียงที่สุดก็คือคำว่า poached pumpkin in syrup นะ poached pumpkin in syrup นะครับเราเอาฟักทองไปเชื่อมกับไซรัปหรือว่าน้ำตาลใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในภาษาอังกฤษเราก็เลยใช้คำว่า poached pumpkin in syrup เนาะ
อ๋อโอเคแบบนี้นี่เองนะคะพี่กวิน
ต่อไปเดี๋ยวพี่กวินจะพูดเป็นภาษาอังกฤษบ้างแล้วก็ให้ปูนา
อ่าค่ะ
ทายเป็นภาษาไทยนะ
ได้เลย
คำศัพท์คำนี้คือคำว่า salt crusted grilled fish
fish ปลาค่ะ ต้องปลาแน่ๆ
อ่ะ มันต้องปลาแน่ๆแหละ แล้วถ้าสมมติว่าพี่กวินพูดแบบตรงๆเลย
ใช่
fish burn salt
ปลาย่างเกลือค่ะปลาย่างเกลือค่ะ
เนี่ยคนไทยบางคนอ่ะหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์แปลภาษาเองเนี่ยเวลาที่เราแปลตรงตัวเนี่ยไม่มีใครเข้าใจแน่นอนแม้แต่ต่างชาติเนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าเราแปลปลาย่างเกลือเป็น
อืม
fish burn salt เนี่ยมันก็จะเป็นน้องปลาเนาะไปเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งใครก็ไม่รู้คือเอาเกลือมาย่างเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่
อื ม
fish burn salt นะครับผมแต่ว่าเป็น salt crusted grilled fish
อ๋อ
salt crusted grilled fish จริงๆอะครับผมยังมีอีกเยอะมากๆเลยเนาะที่แบบแปลตรงตัวเกินจนแบบความหมายไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่กวินยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน
อื ม
อย่างเช่นคำว่า
แล้วก็
แล้วก็คำนี้ค่ะ
อืมใช่ครับ
อ่ะต่อไปเรามาดูเมนูภาษาจีนกันดีกว่า พี่ปุนาพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อืมคอจะขาด
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ทิวอ่ะจะพูดเป็นภาษาไทย
อ่ะ
แล้วให้ลองตอบดูว่าภาษาจีนมันคืออะไร
ได้เลยค่ะ
อันแรก
เริ่ม
ผัดมาม่า
ชาวมาม่า
เดี๋ยวนะ
พี่ทิวคะชาวภาษาจีนคืออะไรคะ แปลว่าอะไรคะใช่ค่ะ
ผัด
มาม่าแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าแม่
No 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 ชาวมาม่าก็คือผัดมาม่า
ฉันปวดหัวละผัดมาม่าภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเฉาฟังเปี้ยนเมี่ยน
ข่าวฟางเตี้ยนเมี่ยน
ชาวฟัง
สุดยอดเก่งมาก โอเคเพื่อความรวดเร็ว
ค่ะ
พี่ทิวจะเสกเมนูที่เขาใช้คำผิดเนี่ย
อืม
ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะ
อืม
โอมอนันตปัจจยปัจเจเทนา
เฮ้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 
ปัจจย ปัจเจเทสวย อะไรอะพอพอพอจ้ะพอพอ
หลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ พี่ปูนาเชื่อว่าน้องๆจะได้คำศัพท์แล้วค่ะ อย่างน้อยคำหนึ่งนะคะ โอม
พอแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะ เราศึกษาเรียนรู้ภาษาไว้ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะสามารถเอาตัวรอดในสังคมปัจจุบันนี้ได้ดีอย่างมากเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะครับผมว่า AI ที่ดีที่สุดก็คือสมองมนุษย์นี่แหละครับผม
ใช่เลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
แล้วพบกันใหม่ในรายการ Chinese
วันละนิด
English
วันละหน่อย
เย้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะทุกค น